กราบสวัสดีและสวีดัสพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้เอ็มวันสิพาไปห่อบักซีดานะครับ ตอนนี้อยู่หน้านะครับ โอ้ย หามึงเอ้ยว่ากับพี่ละตอนนี้อยู่บ้านนะครับ ซึ่งบักซีดาเฮาอยู่หน้านะครับ เราก็จะลงไปนากันเลยนะครับ ไปห่อบักซีดามื้อนี้พี่น้องนำมาเลย เราก็จะลงไปนากันเลย ไปกันเลย นี่เป็นทางไปทงไปหน้าเฮ้านะครับ พี่น้องปองไปนะครับ อันนี้เป็นทางไปนา ทางทางธงเขาเจ้าก็เริ่มว่านเขาแล้ว แต่ว่าตรงนี้แถวขึ้นมาให้ละเริ่มไถฮุดกันแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มเป็นไร่เป็นป่ายางเป็นป่าหญ้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่แม่นนาข่อยดอก นี่ป่าหญ้าเห็นบ่เขียวขจีนี่ อันนี้จะเป็นทางลงนาเรานะครับ ทุกคน เป็นสวนยางนะครับ มืดเออคือพี่น้องเอ่ยเนี่ยปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บเข้าสู่กระบวนการมืดตึ๊บนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะป่ายางเบิดได้พี่น้องนี่ เข้าไปนี่ ทางมาหน้าเอ็มหวานนี่ประมาณสี่กิโลครับฮอดเถียงนากักจากโตบ้านมาหน้านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นป่ายางซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแป๊บเป็นป่าสงวนนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นป่ายางแถวนี้เป็นป่ายางทั้งเบิดเลยเนี่ยเลิกเข้าไปจนสุดพูนเขตชายแดนตำบลต่อตำบลพุ่น อันนี้จะสุดทาง สุดทางปูน มันก็จะลงทางที่ดินแดงนะครับ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นป่าสงวนเอาไว้จะเก็บเห็ดเก็บหาวพี่น้องปองไป <coughs> ทางขี้เปียแล้วพี่น้องเอ้ยปูนอันนี้จะเป็นสวนยางเราเองนะทุกคน ปลูกตั้งแต่ได้ยี่สิบแปดปีแล้วนี่ ตั้งแต่ข่อยเกิดพุ่น สวนยางเอ็มวานเด้อพี่น้อง ทางลงไปนาเรา นี่คือสวนยางเราเองเราก็นี่แล้วเราก็สิเริ่มเปิดนาเลยเด้จักหน่อยเพราะว่าฝนมันตกแล้วนะครับ ก็สิเอาขี้เอาปุ๋ยมาใส่เพราะเราใส่ฝุ่นไปแล้ว ฝุ่นปุ๋ยคอกนะครับ เดี๋ยวลงรถสิพาไปห่อบักซีดา เดี๋ยวมันจะมืดไม่เห็นหุ่งก่อนตอนนี้มันห้าโมงสิบแปดนาทีแล้วเนี่ยห้าโมงแลงแล้วโอ้ยเด็กๆหญิงจิมมี่มารับแล้วนี่คิมิโนโตะมารับเหรอคิมิโนโตะมารับเหรอเว้ยแม่งงอดน้ำเอาสิปล่อยอยู่สมบ่นี่ให้ปล่อยอยู่บ่ปล่อยไหมมานี่คันสิปล่อย นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอืมแต่มันมันดิ้น มันแล่นดีดดองดีดเด้งแล้ว เอามึงแล่นแล่นเอาเอาเราจะพาอันนี้ บ้านหลังที่สองเรานะครับ บ้านสวน หรือนานั่นเองเถียงนา เถียงนาเซ เราจะพาลงมาสวนนะทุกคน เอาโอ้ยหากินหัวมึงเลยก็ถือแต่กระดาษมา ถุงก็บ่เอามาโอ้ยลืมถุง เราไปได้ถุงมาแล้วเมื่อกี้นี่ เมียเบิดแลนมาสั่นนี่ว้าแล้วแลนมาต่ำกล่องกูได้หำกูจะค้อนมูดเอาเลยแล้ว นี่บักสีดาเราทุกคน <coughs> นั่นเฮาเหรอ เราจะเริ่มห่อไปเลย อุปกรณ์ไม่ไม่มีอะไรมาก กระดาษรีไซเคิล ถุงพลาสติก ขนาดเท่าไหร่ล่ะหกคูณสี่บ่ยากก็สิห่อจั่งซี้ล่ะนี่ค่อยห่อแบบนี้เลย ปุ่มปุ่มปุ่มแล้วก็เอาถุงพลาสติกมัดโลดนี่อืมนี่อันละอันละข้างไปเลยห่อยังมากมายนี่แล้วห่อหนึ่งห่อสองกำลังมา <coughs> ไม่ไงนะตารางจะเป็นสระนะทุกคนนี่ เราก็จะเอาปุ้มปุ้มแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยเราปุ้มปุ้มแบบนี้แล้วก็เอาถุงสูบเลย สูตรเฮ้านะครับบ่คือไผก็บ่เป็นหยังนะฮะว่าแต่มันได้กินนะฮะบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องอย่าเฮ็ดหยังหลายอย่าเฮ็ดหยังยากฮะสอนก็สอน นี่ก็ห่อไปจั่งซี้พี่น้องห่อไปเพราะว่าบักหำมึงไปโตนน้ำซะบ่ถ้าไม่ห่อมันก็จะไม่ได้กินหนอนก็จะเข้าไปเจาะหนอนก็เข้าไปเจาะไม่ได้กินไม่ได้สัน นี่ มันบ่แล้วง่ายเดะพี่น้อง บักหลายหนึ่งนี่ เนี่ย เราจะหยุมหยุมหยุมเข้าแบบเนี้ย แล้วก็เอาถุงเปียกเบิดฝนตกหามมึงกินหยังกินหญ้าซั่นบ่สรุปเป็นควายหรือเป็นหมา ควายกินหญ้าหมากินขี้ เนี่ย เราก็จะเอาถุงพลาสติก เออเออยุง อะไรเข้าหู อุ้ย พี่หน่วยพี่ใหญ่เลยพี่น้องพี่ เจ้าให้เบิ้ง นี่หน่วยนี้ใหญ่แล้วเนี่ย นี่เห็นบ่ ต้นพี่กระไรอยู่เด้พี่ เป็นกำกำอยู่ ถ้าห่อไว้นี่ได้กินเบิดเลย ปาดหน่วยโอ้บ่แม่นบักฮุงหามเลย หน่วยใหญ่มาก เนี่ย เราจะมาห่อทางนี้ให้ดูนะ โอ้หน่วยนี่บ่ห่อดอกมันอันนั้นล่ะ หาห่อหน่วยอื่น อุ้ยเปียกเบิดเอาโลด ฝนตกพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยเปียก มาห่อยามฝนตก บ่เฮ็ดหอมเด้อแดดร้อนเว้ย อืม นี่ฝั่งนี้ ห่อไปเรื่อยๆ กระดาษเลยจ้ะ <coughs> หำมึงสิแล่นหลาย หน่วยนี่ก็ห่อ เอาห่อมันสามหน่วยปุ่มใส่กันโหลดนี่ สามอันปุ่มใส่กันเลย เก๋ๆ ไม่ไผเฮ็ดขอยเฮ็ดเอง นี่ เออ เดี๋ยวขยับมาอีกก่อน ให้โอ้โอ้ให้เห็นใกล้ๆ นี่หน่วยนี่ก็เป็นล่ะ อันน้อยๆนี่ สองหน่วย ห่อไว้เดี๋ยวจะไม่ได้กินยามนั้น ผู้ใดสิมาห่อบักสีดาซอยข่อยบัดนี้ มาดู พี่น้องทั้งเฟซทั้งเพจ ทั้ง YouTube หมู่นั่นล่ะ เรามาห่อบักสีดาได้บ่ มันหลายเว้ยสิให้กินน้ำดอก เรามาห่อบักสีดาได้ไหมเนี่ย นี่ เราห่อพึบพับพึบพับแป๊บเดียว นี่ต้นนี้ก็สิแล้วล่ะ ห่อบ่โดนเด้คันได้ห่ออีหลี คราวเดียว คราวเดียวก็เสร็จ หนึ่งต้น แต่ถ้าลูกไหนมัน มันยังไม่โตพอเราก็ยังไม่ห่อนะทุกคน เพราะว่าถ้า ให้มันโตสักระยะหนึ่งก่อนให้มัน ได้ขนาดพอดีห่อเราถึงห่อ ถ้ามันหน่วยน้อยแห้งหลายมันก็สิอันนั้นแหม มันสิลีบ มันจะฟ้าว มันจะกลายเป็นว่าไม่โตเลย พิถีพิถันก็จะเด็ดใบมันออกแน่จักหน่อย นี่ก็ปุ้มห่อ <laughs> ขี้คร้านห่อหลายถุง นี่พี่น้อง เกือบแล้วละต้นนึงเหลืออีกน้อยเดียวนี่ บุ้ย เสียงป่า โคบโคบอยู่แฮะ เดี๋ยวห่ออันนี้ก็เสร็จแล้ว อุ้ยอีกอันนึงเหลืออีกอันนึง ห่วยมันคือเหลือหลายแท้ ว่าแม่นสิแล้วหรอบ่แม่นตัวนี้หาหั่น อ่ะ ซุบซุบซุบใส่โหลด ถ้าเราห่อแบบ พิถีพิถันเราก็จะนานแล้วก็เลย เราก็ห่อแบบเออปานกลางเอา เราเร่งเนาะ เราฟ้าว เพราะภารกิจต่อไปเราจะไปซ่อนปลานะฮะ เราก็เลยรีบ นิดนึง พึบพับพึบพับนี่ มาสิเนี่ย ขาห่อบักสีดาซื่อๆ ไผก็ห่อเป็น แต่มันขี้คร้านมันบ่เฮ็ด เนี่ยมันคือเหลือหลายแต่บัดนี้หักออกดูเด้อ นี่ มันก็จะห่อจั่งซี้แหล้ว เนี่ยโอ้โห ตกผาซะ นี่เลยจบ อีกอันสุดท้ายก็เสร็จแล้วต้นนี้ อันนี้ห่อต้นเดียวประมาณได้หลายหน่วยอยู่นะ สิบกว่าหน่วยอยู่เด้ สิบเก้าหน่วยอยู่เด้อ เราห่อต้นสุดท้ายนะเนี่ย ห่วย ห่อยากแต่ต้นน้อยนี่ นี่จบ เสร็จสิ้นภารกิจนัวอันนั้นบ่ห่อมันน้อยใหญ่เหรอ เรียบร้อยภารกิจห่อบักสีดาหนึ่งต้น <laughs> แต่จริงๆมันมีหลายต้นอยู่เด้ แต่จริงๆมันมีหลายต้นนะข้างในพุ่น พูนเป็นสิบเศร้าต้นเดี๋ยวมือไม้ห้องห้องมือละต้นมือละต้นไปพ่อเนาะนะครับ โอเคพี่น้องป้องไปสำหรับคลิปห่อบักสีดา ภารกิจห่อบักสีดาเราก็เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งต้นนะครับผม ต้นจริงๆอ่ะมัน มันมีอันนี้ที่ยังไม่ได้ห่ออยู่ เนี่ย แต่ว่ามันยังลูกเล็กอยู่ ให้มันโตกว่า ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน <laughs> นะครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเราจั่งมาห่อนะครับ กะคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามนะในเด้อพี่น้อง ก็จะมี เอ่อ Facebook เอ็ม Mwan เอ็ม Mwan Fanpage นะครับ ช่อง YouTube เอ็ม Mwan Channel นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม Mwan พาเพลินอีกนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้เดี๋ยว คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังฝากติดตามในเด้อพี่น้อง